สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำการทำแกงแคหนังวัวนะครับ ก็ต่อจากคลิปครั้งที่ผ่านมาในส่วนของการทำแกงแล้วนะครับ ก็การทำก็จะแตกต่างกันไม่มากนักนะครับ ก็วันนี้เรามีหนังวัว 700 กรัมนะครับ ในส่วนของผักสมุนไพรต่างๆ ก็สามารถดูในคลิปได้นะครับ รวมถึงเครื่องปรุงต่างๆนะครับ วันนี้เรามาเริ่มต้นนะครับ ด้วยการในส่วนของหั่นในส่วนของหนังวัวนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะนำหนังวัวไปต้มนะครับให้เปื่อยนะครับ ประมาณสัก 30 นาทีนะครับ ในขั้นตอนต่อมาเรามาเริ่มต้นในส่วนของการทำแกงนะครับ โดยการใส่พริกแกงลงไปนะครับ จากนั้นนะครับเรานำหนังวัวที่เราต้มให้เปื่อยเนี่ยใส่ลงไปนะครับ จนกระทั่งต้มให้เดือดนะครับ จากนั้นก็จะปรุงในส่วนของเครื่องปรุงต่างๆนะครับ ก็ขั้นตอนต่างๆ ก็จะคล้ายๆกับการทำแกงแคจากคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดในคลิปได้นะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่ในส่วนของมะเขือเปราะ แล้วก็ถั่วฝักยาวลงไปก่อนนะครับ เนื่องจากว่าใช้ระยะเวลานานในการต้มให้เปื่อยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะครับ จากนั้นก็จะใส่ในส่วนของผักแค ผักเผ็ด แล้วก็ผักยอดผักชะอมนะครับ สำหรับแกงแคนะครับ เราก็จะเพิ่มความนัวนะครับ โดยใส่ข้าวคั่วลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นขั้นตอนที่ทำไม่ยุ่งยากนะครับ สามารถไปทำรับประทานที่บ้านได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สำหรับการติดตามการรับชม และอย่าลืมกดติดตาม Onlyfoods-กับแกล้มนะครับ เพื่อรับชมในคลิปถัดๆไปนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ